ห้ามนำเงินมาให้สำนักนี้เด็ดขาด ห้ามนำเงินมาถวายพระภิกษุสงฆ์เด็ดขาด คือมันเป็นอย่างนี้จริง ๆ แล้วตามหลักพระวินัยเนี่ย หากมีโยมนำเงินมาให้พระจะใส่บาตรหรือใส่ไหนก็ตาม พระจะต้องห้ามโยมก่อนอันดับแรกนะ ซึ่งพระเนี่ยจะต้องรู้วินัยของตนเอง และพระเองก็รู้วินัยของตนเองว่าพระพุทธเจ้าห้ามไม่ให้พระรับเงิน แต่พระที่รู้วินัยตนเองเนี่ยไม่ยอมบอกโยมเพราะโยมไม่รู้วินัยของพระ และไม่ใช่ฐานะที่โยมจะไปรู้ หรือไม่ใช่หน้าที่ของโยมที่จะไปรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดในฐานะการเป็นอยู่ของพระ แต่พระรู้นะพระควรจะบอกโยม พระองค์จึงบัญญัติไว้ว่าภิกษุพึงบอกโยมว่า เงินไม่ควรแก่พระภิกษุ ถ้าไม่บอกต้องอาบัติเพราะการไม่บอกนั้น นี่คือพระองค์บัญญัติไว้ชัดเจนแล้ว พระองค์เปิดโอกาสให้ทำบุญในช่องทางของไวยาวัจกรนะให้เข้าใจอย่างนั้น ห้ามนำเงินมาให้สำนักนี้เด็ดขาด ห้ามนำเงินมาถวายพระภิกษุสงฆ์เด็ดขาด และห้ามนำเงินมาโดยมีบัญชีของสำนัก ถ้าคิดว่ามีบัญชีของสำนักนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่แจ้งความได้เลย